สวัสดีครับ พบกับผมและ Entertainment History ครับ เราเคยนำเสนอเรื่องราวของรายการชิงร้อยชิงล้านกันไปในหลากหลายรูปแบบไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวในตอนสำคัญสำคัญไปตลอดจนเรื่องราวที่หลายคนไม่เคยรู้เนี่ยเรานำเสนอกันไปแล้วนะครับ แต่จริงๆมันยังมีละเอียดยิบยิบย่อยๆเนี่ยให้เราได้เล่ากัน ซึ่งหนึ่งในนั้นก็คงหนีไม่พ้นเรื่องของฉากรายการครับ โดยเฉพาะฉากอุโมงค์ซึ่งถือได้ว่าเป็น signature หลักของชิงร้อยชิงล้านมาโดยตลอดนะครับ จากอุโมงค์ทรงหกเหลี่ยมก็พัฒนามาเป็นอุโมงค์รูปสิงโตทองคำนะครับ จนมาพัฒนาเป็นหัวสิงโตทองคำที่ถือได้ว่าเป็น signature หรือภาพจำที่หลายคนจะคุ้นเคยกันดี โดยเฉพาะในยุค 2 ของชิงร้อยชิงล้านชะช่าเนี่ยนะครับ บอกเลยครับว่ามีการเปลี่ยนแปลงที่ถือว่ายิ่งใหญ่กันพอสมควร ยิ่งใหญ่ทั้งในเรื่องของฉาก ตลอดจนสิ่งต่างๆ ที่เข้ามาเพิ่มเติมให้ฉากในยุค 2 นั้นสมบูรณ์แบบ และกลายเป็นฉากที่ทำให้คุณผู้ชมหลายคนจดจำกันได้ดี ซึ่งวันนี้เราจะมาแกะรายละเอียดของฉากในยุค 2 กันนะครับ ว่านอกเหนือจากฉากหัวสิงโตทองคำที่เป็นเอกลักษณ์แล้ว ยังมีอะไรอื่นๆ ให้เราได้หวนรำลึกกันครับ ก่อนจะไปดูอย่าลืมนะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์คลิปนี้รวมถึงช่อง Chomgundam Channel ใน YouTube ใน Facebook Fanpage และใน TikTok กันเยอะๆด้วยนะครับ ฉากของชิงร้อยชิงล้านชะช่าในยุค 2 เนี่ยได้เริ่มใช้ครั้งแรกเมื่อวันที่ 4 กันยายน 2545 ซึ่งก่อนหน้านี้ในยุคแรกของยุคชะช่าเนี่ยนะครับ ฉากมันยังไม่ใหญ่มาก แต่ว่ามันได้แรงบันดาลใจที่น่าสนใจครับ ก็คือได้ไอเดียมาจากสีสันบรรยากาศยามค่ำคืนของเมืองลาสเวกัสอเมริกานั่นแหละ เอามาใส่ในฉากในยุคแรกซึ่งถือได้ว่าทำออกมาค่อนข้างอลังการพอสมควรเลยทีเดียว แต่ด้วยพื้นที่ข้อจำกัดต่างๆ มันยังไม่สมบูรณ์เลยทำให้ฉากในยุค 2 เนี่ยนะครับ ก็มีการเปลี่ยนแปลงที่ถือว่าน่าสนใจอย่างมาก สิ่งแรกที่เปลี่ยนแปลงเห็นได้ชัดคือหัวสิงโตทองคำมีขนาดที่ใหญ่ขึ้น มีเขี้ยวเพิ่มมา มีการปรับเปลี่ยนบางสิ่งบางอย่างให้เรารู้สึกว่าดูน่าสนใจขึ้น รวมไปถึงตรงเอกลักษณ์หลักก็คือตรงฉากหัวสิงโตเนี่ยมันก็จะมีรูปโลโก้แก๊งสามช่าแปะอยู่ในแต่ละจุดต่างๆนะครับ หลังๆมาก็เปลี่ยนมาเป็นรูปดอกไม้สีทองให้ดูมีความติดแกรมยิ่งขึ้น <laughs> ส่วนฉากที่เป็นเหลือบๆของหัวสิงโตทองแน่นอนครับว่ามันคือประตูเมื่อก่อนเนี่ยมันมี2ประตูครับใช่ฮะเพราะว่าในยุคชาชาเวอร์ชันแรกเนี่ยมี2ประตู แล้วก็ใช้มาได้แค่พักหนึ่งก็ยุบไปเหลือแค่ประตูเดียวแต่หลังจากนั้นมาประตู2ก็ได้เริ่มใช้อย่างเป็นทางการ ซึ่งประตู2เนี่ยใช้ได้เฉพาะในช่วงของการเปิดตัวพิธีกรก็คือช่วงเปิดรายการนั่นแหละช่วงเปิดตัวพิธีกรเปิดตัวผู้กล้าเปิดตัวสามช่ารับเชิญหรือบางครั้งอาจจะเป็นฉากเพิ่มเติมสำหรับในช่วงของละครสามช่าเข้ามาด้วยรวมถึงช่วงเล่าเรื่องผีก็มีการยกฉากใหญ่ที่อยู่ข้างหลังออกมาด้วยเช่นกันนะครับซึ่งตรงประตูเนี่ยตรงเป็นประตูเล็กเนี่ย ตรงประตูเล็กเนี่ยมันจะเป็นในรูปแบบของประตูแบบกึ่งๆหกเหลี่ยมเป็นดีไซน์ใหม่แล้วก็โทนขอบเป็นสีทองนะครับก็จะมีฉากที่เป็นรูปโลโก้รายการกับรูปที่เป็น วอลเปเปอร์สำหรับ เรื่องราวในส่วนของการท้าแข่งผู้กล้าบ้างหรือแม้กระทั่งช่วงที่เป็นเรื่องราวของสามช่ารับเชิญก็จะใช้ตรงนี้ซึ่งใช้เป็นประโยชน์มากนะครับก็ใช้ยาวด้วยนะฮะจนครั้งหนึ่งเขาเรียกได้ว่ากลับมาใช้เหลือประตูนี้อีกรอบหนึ่งนะครับตอนช่วงที่ อยู่ช่อง7แล้วประมาณปี 5354 ตรงฉากประตูใหญ่เมื่อเปิดออกมาจากประตูเล็กกับประตูใหญ่เนี่ยเราจะเห็นว่าฉากหลังของ ชะชะช่าเวอร์ชัน2อลังการมากครับได้แรงบันดาลใจมาจากภาพยนตร์เรื่อง Moulin Rouge ถือได้ว่าเป็นภาพยนตร์ ของอเมริกาที่ประสบความสำเร็จมากเป็นภาพยนตร์ฝรั่งที่ใช้คำพูดว่าอลังการที่สุดเรื่องหนึ่งในตอนนั้นเลยนะครับก็เอาไอเดียนี้แหละมาตกแต่งฉากทั้งในส่วนของฉากหลังไปตลอดจนสิ่งต่างๆที่ถูกใส่เข้ามาให้ดูมีความ grand มากยิ่งขึ้นมองเผินๆนึกว่าคุณอยู่เมืองชิคาโกเปล่าครับได้แรงบันดาลใจมาจากมูแลงรูชนั่นเอง ถัดมาก็จะเป็นฉากในแง่ของแท่นผู้แข่งขันครับแท่นผู้แข่งขันทั้ง3คนก็มีการปรับปรุงใหม่ให้ดูมีความสวยงามมากยิ่งขึ้นไม่มีปุ่มกดไฟอะไรใดทั้งสิ้นมีแต่แท่นที่เป็นเลขคะแนนแล้วก็มีที่วางไว้บอร์ดสำหรับเขียนคำตอบในรอบของใครกันหนอนั่นแหละนะครับรวมถึงตรงฉากหลังก็มีการเติมไอเดียของเมืองชิคาโกหรือสไตล์มูแลงรูชเข้ามาให้ดูมีความอลังการขึ้นนี่ซึ่งตรงนี้จะเป็นอีกหนึ่งภาพจำที่หลายคนน่าจะคุ้นเคยกันดีถ้าจากฉากที่เป็นแท่นของผู้แข่งขันก็จะมาเป็นแท่นของวงสามช่าแบนด์วงสามช่าแบนด์เนี่ยก็มีการปรับเปลี่ยนจากยุคแรกพอสมควรยุคแรกเนี่ยมันมีมือคีย์บอร์ดเข้ามาด้วยแต่หลักๆก็จะมีมือคีย์บอร์ด2คนมีมือกลองมีกีตาร์มีเบสแล้วก็มีเครื่องเป่าใช่ไหมครับมีช่วงหนึ่งมีมือคีย์บอร์ดครับมีเครื่องเขาเรียกว่าเหมือน percussion เป็น percussion แบบ ไฟฟ้านั่นแหละเป็น percussion ไฟฟ้าที่รู้สึกว่าเอ้ยมันดูแปลกตาดีนะแต่ใช้ได้ประมาณสักระยะหนึ่งนะครับสักระยะหนึ่งหลังจากนั้นมาก็ไม่ได้ใช้แล้วพอเป็นฉากใหม่ปุ๊บก็มีการเปลี่ยนแปลงเล็กน้อย วงดนตรีจากเดิมที่อยู่ฝั่ง ขวาสุดของโดมสามช่าโดมแก๊งสามช่านะครับก็ย้ายมาอยู่ฝั่งซ้ายสุดของเวทีซ้ายสุดของเวทีก็คือตรงขั้นระหว่างแท่นผู้แข่งขันนั่นแหละ ตัวเสื้อผ้าของนักดนตรีก็เปลี่ยนไปจากเดิมเป็นโทนสีทองบ้างเขียวบ้างฟ้าบ้างนะครับแล้วก็มีเสื้อยืดมาม่าใส่มาด้วยให้รู้ว่าสปอนเซอร์ตอนนั้นคือมาม่า ก็มีการจัดแจงปรับโฉมใหม่ ปรับแต่งตัวให้ดูมีความ luxury มากขึ้นเป็นโทนสีดำขาวบ้างหรือขาวแดงบ้างสลับกันไป ส่วนตัวของคอรัสของสาวก็ เทปแรกครับ เป็น showgirl เป็น showgirl ก็แน่นอน show boy คือแก๊งสามช่า showgirl ก็ต้องเป็นสองสาวคอรัสประจำรายการนั่นแหละ และหลังจากนั้นมา ทุกเทปถ้าคุณได้ดูเมื่อคุณจะดูผ่านการดู VCD ตลกแก๊งสามช่าหรือการดูในช่อง YouTube ของ Workpoint Classic เนี่ย จะเห็นได้ว่าเอกลักษณ์หลักของสองสาวคอรัสนั้น คือเสื้อผ้าแฟชั่นที่ปรับเปลี่ยนไปทุกสัปดาห์ก็ยังคงมีอยู่นะครับ แต่ว่าจะมีความเปรี้ยวขึ้นเซ็กซี่ขึ้น มีความ เขาเรียกว่าแวบแวบแวมแวม วับวับแวมแวมให้เรารู้สึกแบบได้ตื่นเต้นยิ่งขึ้นเพื่อสมกับการปรับฉากใหม่ให้ดูอลังการขึ้นกว่าเดิม ส่วนด้านขวาของฉากครับ แน่นอนครับว่าสิ่งที่เปลี่ยนไปก็คือการมีโรงละครสามช่า หลังจากที่ฉากของละครจะอยู่ตรงกลางของฉากหัวสิงโตใช่ไหมแต่คราวนี้อยู่ด้านขวามีฉากเป็นของตัวเองแล้วใหญ่มากด้วย โรงละครสามช่ามันจะมีฉากดึงเปิดครับเขาเรียกว่าอารมณ์เหมือนแบบดึงผ้าม่านใช่ไหมแต่นี่คือดึงตรงประตูเปิดให้ดูรู้สึกว่า ละครเริ่มแล้ว ซึ่งตรงนี้ก็มีการปรับเปลี่ยนดีไซน์ของประตู โรงละครสามช่าเทเตอร์ให้มันมีความ เปลี่ยนแปลงดูอะไรให้รู้สึกแบบดูอลังการขึ้น มาอลังการจริงๆตอนปี 4748 ครับที่ ใช้โทนสีเป็นแบบ ฟ้าหรือน้ำเงินเข้มสักอย่างหนึ่งได้แหละแล้วก็มีรูปดอกไม้สีทองมาประดับอยู่ แล้วก็มีโลโก้สามช่าเล็กใหญ่สลับกันไปเฮ้ยมันดูอลังการดีนะ มันเป็นความอลังการที่เรารู้สึกว่า ในส่วนนี้ทำออกมาค่อนข้างดีงามมาก และเราก็เห็นว่า มันเป็นเอกลักษณ์หลักสำคัญของช่วงละครสามช่าที่เราจะคุ้นเคยว่าเมื่อดึงตรงประตูเปิดปุ๊บความสนุกก็เริ่มขึ้น ส่วนฉากละครก็ปรับให้ดูยิ่งใหญ่ขึ้น ซึ่งในช่วงแรกๆของการปรับฉากใหม่ พื้นหลังฉากเป็นสีดำไม่เข้าใจเหมือนกันว่าเพราะอะไรนะฮะ แต่หลังจากเทปหลังจากประมาณ 3-4 เทปมา เปลี่ยนพื้นหลังสีดำเป็นสีฟ้าอารมณ์เหมือนฉาก blue screen นั่นแหละแต่ว่าเป็น blue screen แบบฟ้าอ่อนๆหรือใสๆนะครับ ถามว่าไว้ทำอะไร ไว้ทำไว้สำหรับฉากที่เป็นละครสามช่า ที่จะเข้ากับสถานการณ์หรือฉากเข้ากับละครนั้นเพราะว่าโทนสีของฉากมันก็จะเป็นแบบสีฟ้าอ่อนใช่ไหมมันก็สามารถเล่นเข้ากับบรรยากาศในช่วงตอนกลางวันได้ อย่างเช่น ฉากซอยเทิงก็เข้ากับส่วนนั้นได้ หรือจะเป็นฉากแบบ ที่เกี่ยวกับละครเรื่องนั้นๆอะไรต่างๆนานาหรือนะครับหรือแม้กระทั่งฉากที่เป็นตอนกลางคืน ก็สามารถทำให้เป็นสีฟ้าอ่อนได้ ซึ่งถือว่าเป็นงานรังสรรค์ที่น่าสนใจเลยทีเดียวและถือว่าเป็นยุคที่เรารู้สึกว่าผมชอบนะ ที่พื้นหลังเป็นสีฟ้าอ่อน แล้วมันก็ใช้ยาวตลอดแล้วก็ใช้ยาวมาจนถึงหมดยุคช่อง 5 ก็คือย้ายสตูมาอยู่เวิร์คพอยท์ใช่ไหมก็เปลี่ยนมาใช้ ฉาก background สีดำอีกครั้งหนึ่งส่วนโดมแก๊งสามช่าใช้ได้ทั้งในช่วงของละครท้าแข่งไปตลอดจนสามช่ารับเชิญ สิ่งที่เปลี่ยนไปในช่วงแรกก็คือ จะมีรูปหน้าพี่หม่ำพี่เท่งพี่โหน่งในเสื้อผ้าในบทแบบใหม่ เป็นแบบเต็มตัวก็คือคล้ายๆเหมือนเวอร์ชันยุคแรกของ โดมแก๊งสามช่าที่เป็นพี่หม่ำพี่เท่งพี่โหน่งใช่ไหมแล้วหลังจากนั้นมาก็ปรับย่อส่วนให้เหลือเป็นขนาดครึ่งตัว แต่ใช้ได้พักหนึ่ง เปลี่ยนโดมใหม่ครับ เปลี่ยนโดมใหม่เป็นสีทองอร่าม และก็ภาพครึ่งตัวสามช่ายังใช้อยู่นะฮะ ภาพครึ่งตัวที่เป็นสมาชิกแก๊งสามช่ายังใช้อยู่และใช้ยาวมาก แต่ว่ามีการปรับเปลี่ยนละเอียดเล็กๆน้อยๆเพิ่มเติม ซึ่งโดมนี้ใช้ยาวมากนะครับ ใช้ยาวมาจนถึงเทปสุดท้ายที่อยู่กับวิกหมอชิตเมื่อวันที่ 25 ตุลาคม 2554 นั่นเองครับ ตัวโดมเนี่ยจะเห็นได้ว่ามีรายละเอียดเพิ่มเติมครับ เพราะว่าอย่างที่บอกไปมันสามารถใช้ได้ทั้งฉากส่วนเสริมของละคร ฉากส่วนเสริมของการท้าแข่งไปตลอดจนเป็นแท่นสำหรับโพเดียมในช่วงของสามช่ารับเชิญ ซึ่งอันนี้ถือว่ามันใช้ในประสงค์มาก แต่สิ่งที่เปลี่ยนไปคือโดมในยุคนี้มันมีการหมุนอีกแบบหนึ่ง เดิมทีมันหมุนทางขวาใช่ไหม แต่คราวนี้มันมีแบบหมุนขวาแบบ 360 องศาเลย ซึ่งเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันก็เจ๋งดีนะ มันก็มีความแตกต่างจากยุคก่อนค่อนข้างพอสมควรเลย นี่คือรายละเอียดเล็กๆน้อยๆของฉากในชิงร้อยชิงล้านชะชะช่าในยุค 2 ยุคที่หลายคนเชื่อว่าน่าจะเป็นภาพจำในตอนนั้นที่เราจะคุ้นเคยกัน ความคุ้นเคยในช่วงเวลานั้นต้องยอมรับเลยนะครับว่าเป็นสิ่งสำคัญที่ทำให้รายการนี้ได้รับความนิยมเป็นอย่างมาก แล้วก็กลายมาเป็นส่วนประกอบสำคัญที่ทำให้ชิงร้อยชิงล้าน แก๊งสามช่านั้นดูลงตัวที่สุด ไม่ใช่แค่คู่ขวัญพิธีกรอย่างคุณอาปัญญากับพี่ตั๊กมยุราที่จะลงตัวแล้วนะครับ หลายๆสิ่งหลายอย่างเนี่ยมันลงตัวหมดเลยถ้ารู้สึกว่าในยุคชะชะช่าเวอร์ชัน2เนี่ยมันสมบูรณ์แบบที่สุด และมันสมบูรณ์แบบในความรู้สึกที่ว่านี่คือจุดสูงสุดของชิงร้อยชิงล้านชะชะช่าอย่างแท้จริงนะครับ